สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็สิมาเก็บภาพไว้พี่น้องเอ้ย น้ำออกแกงพี่น้อง <laughs> อุ้ยหนาวดิ น้ำออกแกง เป็นภาพที่ คุ้นตาพี่น้องเอ้ยบ่ได้สัมผัสแล้วก็บ่ได้เห็นภาพนี้มาเป็น10ปีแล้ว เดี๋ยวมันอยากสั่นหน่อยเด้อจักหน่อยเด้อ อดเอาอดเอา เฮาสิไปเก็บจิหล่อกันพี่น้อง เก็บจิโป่ม พร้อมหรือยัง เฮาสิไปเก็บจิหล่อ มึงดูผู้ แต่ว่าเฮาไปเก็บมาแล้วรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาแล้วรอบหนึ่งแล้วบัดนี้ เกือบแม่น้ำผัดตาย <laughs> น้ำผัดเข้ากกไม้ ในดอนน่ะวางตอแดงน่ะ
ยับลงมาพี่ กูเฮาสิมาถ่ายอยู่บนน้ำไหลถึง
เอาแล้ว โทรศัพท์ตกน้ำได้
มันจะคุ้มไหน คุ้มไหน
เออมันเป็นนาทีเนาะขึ้นเป็นนาทีอยู่
ถ่ายแล้วแม่สิไปเลยได้นี่นะ
อย่าพาว
คือมัน มันเป็นยังไงนะมันสิมันเจนะ
เออถ้าตอนนอนนั่งแล้ว ต้นกระนั่งแล้ว คอยสิยืนหาผมเพิ่นนอน เอามันไปแล้วนะมันไปแล้วนะมันเหยียบพวกเขานั่นน่ะต้น
น้ำเขาหูเบิดนะ
น้ำหลากพี่น้องเอ้ยน้ำแตกแกง มันหล่นออกมาจากห้วยเนาะ ขุ่นเต็มหมดเลย
แต่พ่อมันจะจูบด้วยพากันคาดเอวคาดของเอว
เก็บภาพไว้เบิ่ง ล่มทึนๆอยู่ฝนก็ลิ้นเดี๋ยวนี้นะ คาดของใส่แอว
แค่นั้นสิแหละไอ้ต้น
เอาจากอัน ปิดไว้นะแม่ฝนถึกนะ เอาจาก5 นาทีก็พอ
เอาขึ้นไปถึง
ถึงซื้อ
ไว้เด้อ
เอาขึ้น
ว่ามันบ่ถือพ่อพี่ลึกดอก
จับมาพี่เอาจาก4 นาที พี่น้องเอ้ย บ่สามารถไปถ่ายให้ได้เด้อตอนที่เขาไปเก็บจิโป่มกันน่ะ
กดออกแล้วบ่
เออ พอ เดี๋ยว จับครับ นี่ คนไปเติมเอาไปเติม เอาอีกนาทีหนึ่ง เอาบ่สามารถไปถ่ายได้เด้อพี่น้องขึ้นเบิ่งในน้ำนะน้ำมันแห้งแล้วบัดนี้ กล้องนะมัน บ่กล้าเสี่ยงยังมันตกน้ำ แต่มันสิดับแนว อาจจะไปเก็บจิโป่มกันอยู่พู้นแหละแถวทุ่งแถวป่าพู้น เก็บภาพไว้ส่ำนี้แหละ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนไปก่อน